ครับ สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 19 มกราคมนะครับ พุทธศักราช 2564 นะครับ วันนี้เรามาพบกันในเวลา 10นาฬิกา50 นาทีถึง 11นาฬิกา50 นาทีนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของชั้นป .6 นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เราเจอกันกับป .6/8 เนาะ สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคน ก็ยังอยู่ในเรื่องของหินและซากดึกดำบรรพ์อยู่นะครับ วันนี้คุณครูมอบหมายงานให้นักเรียนก็คือไปทบทวนนะครับ หลังจากที่เราเรียนจาก Learn Education แล้วนะครับ ถ้าใครยังจำไม่ได้ก็สามารถเปิดกลับไปดูทบทวนได้ใน Learn Education ที่เป็น Anywhere ในขณะนี้นะครับ ก็จะมีให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 13ถึง20 นะครับ อันนี้จะมีทั้งหมดด้วยกันจำนวน 4 ตอนนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดท้ายหน่วยการเรียนรู้หน้า 21ถึง29จำนวน 50 ข้อนะครับ และสุดท้ายจะเป็นคำถามประลองยุทธซึ่งจะมีอยู่แค่ 2 หน้าเท่านั้นคือหน้า 30 และหน้า 31 หลังจากที่นักเรียนได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ นักเรียนก็คงไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับ แต่อยากให้พวกเรานั้นได้เรียนอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็สม่ำเสมอนะครับ ก็จะส่งเฉลยไปให้กับนักเรียนนะครับ ในเวลาประมาณตอนบ่ายก็แล้วกันเนาะในเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปคุณครูก็จะส่งเฉลยไปให้ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนซื่อสัตย์นะครับ แล้วก็พยายามทบทวนแล้วก็เรียนรู้อยู่อย่างต่อเนื่องตลอดเวลานะครับ คิดว่าเราคงได้เจอกันเร็วๆนี้เนาะอยากเจอกันในห้องเรียนเหมือนกันนะครับเอาละตั้งใจเรียนกันนะครับ แล้วก็มีอะไรก็สามารถที่จะคุยนะครับกับคุณครูได้ตลอดเวลา หลายๆ คนก็คุยกันมาในส่วนไลน์ส่วนตัวนะครับ ก็ขอบใจนักเรียนทุกๆ คนที่ยังมีการติดต่อกับคุณครู แล้วก็พยายามที่จะตั้งอกตั้งใจในการเรียนอย่างสม่ำเสมอ โอเคนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนแล้วก็ยังไงอย่าลืมนะทำกันให้เสร็จตรวจแล้วลงคะแนนให้เรียบร้อยด้วย ซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับนักเรียนทุกคน